สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินก็จะมาสอนทริปการถ่ายภาพชิ้นงานให้ดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งค่ะ ซึ่งขั้นแรกในการถ่ายรูปให้สวยนะคะ เราต้องใช้บรรยากาศซึ่งเป็นตอนกลางวันและมีแสงเจิดจ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็2คือเราต้องเลือกสถานที่ที่ค่อนข้างจะสวยและเหมาะกับตุ๊กตาเรา คืออาจจะเป็นเลือกเป็นสวนสาธารณะอย่างที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ และวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนวิธีการถ่ายรูปยูนิคอร์นตุ๊กตายูนิคอร์นตัวนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันเลยขั้นแรกนะคะ เราต้องเลือก จุดที่เราเหมาะกับการถ่ายภาพ ก็คือเราอย่าเลือกอะไรที่ย้อนแสงแบบฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะค่อนข้างจะย้อนแสง เห็นได้จากแสงอาทิตย์ที่จะมาจากฝั่งนี้ เราจะเห็นได้ว่าตัวยูนิคอร์นค่อนข้างค้ำไปเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกจุดที่ไม่ย้อนแสงนั่นเอง ก็คือเราต้องมาเลือกฝั่งนี้นั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ พอเลือกแบบนี้เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้สวยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าแอดมินจะถ่ายให้ดูนะคะ
ต่อมาเราก็จะมาถ่ายภาพด้วย Smart Phone นะคะ ของแอดมินเป็น Samsung Galaxy S6 ค่ะ ซึ่งมีโหมด Selective Focus นะคะ ให้เลือกโหมดนี้นะคะ แล้วก็พยายามจับภาพตุ๊กตาให้ห่างจากกล้องประมาณ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ แล้วกดถ่ายนะคะ รอนิดนึงนะคะ เพื่อการประมวลผลของกล้องนะคะ ค่ะ ภาพที่ได้ออกมานะคะ จะมีความที่หน้าชัดหลังเบลอนะคะ ทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น ดูคล้ายกล้องโปรมากขึ้นค่ะ ต่อมาเราจะมาเปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะ ให้เป็นมุมทางด้านฝั่งวิวที่สวยขึ้นนะคะ เป็นฝั่งแม่น้ำนะคะ โอเคค่ะ เวลาจับภาพนะคะ ให้จับภาพให้เอาตัวตุ๊กตาเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ปล่อย ด้านขวามือไว้นิดนึงเพื่อให้เห็นวิวนะคะ มันจะทำให้ภาพดูคลาสสิกมากขึ้น แล้วกด Selective Focus เหมือนเดิมนะคะ สังเกตดูนะคะว่าพยายามอย่าให้ตุ๊กตาเนี่ยโดนแดด อย่าให้โดนแสงแดดมาก เพราะว่าเงาดำๆของมือเราทำให้ตกอยู่บนหน้าตุ๊กตาแล้วมันไม่สวย ต่อมานะคะเราก็มาถ่ายภาพแนวตั้งกันบ้างนะคะ ซึ่งเราก็ใช้โหมดเดิมคือ Selective Focus นะคะ แล้วก็อาจจะปรับภาพนิดนึงให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยการปรับ Picture Size นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเผื่อว่าท่านอยากจะเอาไปอัพลง Instagram หรือว่าเป็นเว็บไซต์อื่นๆ ก็จะได้เห็นตัวตุ๊กตาอย่างเต็มที่ค่ะ โดยการไม่เน้นฉากหลังเท่าไหร่นัก แบบนี้ก็ได้ภาพที่คมชัดเหมือนเดิมนะคะ โดยการใช้กล้อง Selective Focus นะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเรามาดูมุมนี้กันบ้าง ก็ใช้วิธีเดิมเหมือนกัน ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ถ่าย Selective Focus ค่ะ ก็จะได้ภาพที่คมชัดเช่นกันนะคะ โอเคนะคะ หรือเราอาจจะใช้ พวกป๊อปอย่างอื่น เช่นพวกตะกร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยการที่เราใส่โฟมลงไปนะคะ เพื่อให้ฐานตะกร้าเนี่ยมันสูงยิ่งขึ้นค่ะ ใส่โฟมไป2ชิ้นนะคะ ตามรูปนะคะ แล้วก็ มีผ้าที่เอามารองให้มัน ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็จัดเรียง จัดภาพจัดตะกร้าดังกล่าวนะคะ ดังรูปเลยค่ะ แล้วก็วางตัวยูนิคอร์นลงไปนะคะ วางยังไงก็ได้ให้มันสวยงาม แล้วก็จับภาพถ่ายออกมาให้สวย ก็ คราวนี้อาจจะใช้เป็น ทรงแนวตั้ง หรืออาจจะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ อาจจะไปตัดภาพทีหลังได้นะคะ แบบนี้ก็พยายามจัดให้สวยงามโดยการวางบนตะกร้า ก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณานะคะ ดาวน์โหลดโปรแกรมแต่งรูปที่ Play Store นะคะ ให้เราค้นหาโปรแกรมที่ชื่อว่า MIX Mix ตัวนี้นะคะ โปรแกรมนี้ชื่อว่า Mix by Camera 360 นะคะ ให้กด Open นะคะ หรือว่ากด Install ก็ได้ค่ะ คนที่ยังไม่มีนะคะ ต่อมานะคะ ให้เราไป เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการ มาแต่งนะคะ ก็อาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้ รูปที่เราคิดว่าเราถ่ายมาสวยนะคะ พอเลือกรูปนี้มาปุ๊บ ให้เราไปที่ Edit Toolbox นะคะ Exposure ตัวนี้ให้เราเลือกค่าให้มันเพิ่ม มากขึ้นนะคะ 15 Contrast ลดเพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าอยากให้คมชัดก็เพิ่มขึ้นเยอะๆ ประมาณ 50 นะคะ 49 ไฮไลท์เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ภาพขาวขึ้น ถ้าลดน้อยลง มันก็ทำให้ภาพคล้ำลงนะคะ ดูจากตัวสีขาวนะคะ สังเกตได้ ทำให้ตัวสีขาวกระจ่างขึ้น ไฮไลท์ประมาณ 45 นะคะ Shadow นะคะ ให้ลดลงนะคะ ภาพจะคมมากขึ้นนะคะ เนื่องจากทำให้มีเงามากขึ้น โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราไปเลือกที่ texture ค่ะ ให้เลือกที่ F1 นะคะ F1 ตัวนี้จะเห็นว่ามีแสงจากทางด้านขวา ให้กดอีกครั้งหนึ่งที่ F1 นะคะ กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะขึ้นนะว่า strength ก็คือความเข้มของแสง ส่วน rotation ข้างล่างนี้ก็คือเราเปลี่ยนทิศทางของแสงตัวนี้ได้ ถ้าเราคิดว่าแสงอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไป ให้เราลด strength ลงนะคะ ให้น้อยๆหน่อย แล้วก็ rotation ให้มันอยู่ในทิศทางที่เหมาะสม ถ้ามันมาอยู่ฝั่งนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะ มันจะดูไม่ค่อยสวย แต่ว่าให้เราไปอยู่ในส่วนที่เป็นวิวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้จัดตัวตุ๊กตาเนี่ยอยู่ขวามือนั่นเองค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะกำลังสวย อาจจะใส่ความเข้มของแสงให้มากขึ้น ภาพก็จะดูฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ กด save ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ การแต่งรูปให้ฟรุ้งฟริ้ง เราโปรแกรมนี้นะคะจะมีคำสั่งที่บอกว่า save filter ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถเก็บการ edit ภาพครั้งนี้เอาไว้ใช้ในคราวหน้านะคะ อาจจะตั้งชื่อเป็นตัวที่เราต้องการเช่น unicorn เป็นต้น อันนี้คือฟิลเตอร์หลักของเราที่เราสามารถเอามาใช้ได้ในการแต่งภาพครั้งต่อไปค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแสดงให้ดูนะคะ การใช้ฟิลเตอร์ที่ทำไว้แล้วนะคะ ให้เราไปเลือกรูปภาพอื่นนะคะ คราวนี้เราจะลองเลือกรูปภาพที่อยู่ทางนี้บ้าง เอาดีกว่า เอารูป ที่ตัวตุ๊กตาของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวรูปนี้แล้วกัน อันนี้อาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าลองดูนะคะในการแต่งรูป การใช้ฟิลเตอร์ที่เราเซฟมาให้เครื่องที่ My นะคะ แล้วก็เลือกที่ยูนิคอร์นอย่างนี้เลยค่ะ แสงก็จะมาตามที่เราได้เคยได้ตกแต่งไว้แล้ว ถ้าสมมติว่าตรงนี้เราเห็นว่าแสงอยู่ทางซ้ายมือเราไม่สวย ให้เราไปที่ Edit Toolbox อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่ Texture ไปที่ F1 นะคะ แล้วก็ไปปรับ rotation เปลี่ยนทิศทางของแสงได้อย่างนี้นะคะ ให้ไปอยู่ทางด้านซ้ายมือแทนก็ได้นะคะ อาจจะปรับ strength ให้น้อยลงก็ได้ คือเราสามารถ edit ได้ตลอด อันนี้คือข้อดีของโปรแกรมนี้นะคะ สามารถเซฟฟิลเตอร์ที่เราได้ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เซฟภาพไปเหมือนเดิมนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูวิธีการแต่งภาพพวกที่เป็นภาพสี่เหลี่ยมบ้างว่าจะแต่งออกมาได้สวยขนาดไหน คือพี่กี้อาจแต่งรูปภาพที่ใช้แสงข้างๆ แต่คราวนี้การแต่งรูปภาพสี่เหลี่ยมเราจะต้องทำแบบอื่นนะคะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ยังไม่ได้แต่งอะไร รูปนี้ อาจจะเห็นว่ามันเป็นทรงสี่เหลี่ยมตั้งไม่สวย เราก็เลือก crop มันให้มันน้อยลงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้นั่นเอง เราก็ใช้นิ้วลากแบบนี้นะคะ โอเค ต่อมาปุ๊บ ก็กดที่ filter นะคะ ไปที่ built in นะคะ คราวนี้อาจจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่เขามีมาให้บ้าง คือในนี้ก็มีฟิลเตอร์อีกเยอะนะคะ เข้า built in แล้วก็เลือกไซส์ฟิล์มค่ะ แล้วก็ให้เลือกตัวนี้นะคะ Fuji ตัวนี้ตัวแรกเลย หรือตัวที่2ก็ได้เหมือนกัน ภาพจะออกมากระจ่างใสสวย ถ้าเราต้องการให้มันลดความกระจ่างลงก็สามารถลบ strength ของมันได้นะคะ ตัวนี้ แบบนี้นั่นเอง โอเค แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับภาพแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ไม่ต้องใส่แสงให้เวอร์วังอลังการ แต่ว่าเน้นความคมชัดของรูป รูปก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือการแต่งรูปเบื้องต้นนะคะ ที่ใช้ได้ด้วย Smart Phone ไม่ต้องลงทุนซื้อกล้องแพงๆนะคะ โอเคนะคะ แอดมินก็ขอจบการสอนทริปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ